ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้มาจากความโหดนะคะ แต่ว่ามันมาจากการรักษาสัญญาที่เราจะสู้ด้วยกันทุกวัน
I get the feeling it's a good night. It's so bright. The city's shining from the street lights.
<laughs>
So let's live it up.
วันนี้เป็นการเวทท้องนะคะ เริ่มต้นกันที่นั่งลงบนพื้นเลย อ่ะ โอเค เท้าแขนสองข้างไปไว้ด้านหลังนะคะ แล้วยืดขาออกตรง
All night.
ๆสู้ๆนะ แล้วดึงเข่ามาที่หน้าอกค่ะ ยืดออกแล้วดึงเข้าช้าๆนะ
Yeah, I'm tripping on a feeling that ain't going away. I need you right next to me. Take the records to the ceiling, close your eyes and just play. And now we sway, we just sway. And now we sway, we just sway. Don't stop now. We're like the river in the sky. Can't you see? Fly high.
โอเค วางขาลงพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวท่าต่อไปจะเป็นคล้ายๆแบบเดิม แต่ว่าเราจะตะแคงก้นแล้วดึงเข้า ยืดออก แล้วเข้า แล้วสลับไปอีกด้านหนึ่ง
We're just like a fire, and we'll just
เริ่มต้นที่ตะแคงก้นที่ด้านข้าง เก็บเข้า อ่ะ ยืดออก เก็บเข้าก่อน แล้วสลับไปอีกด้านหนึ่ง ยืดออก เก็บเข้า แล้วสลับไปอีกด้านหนึ่ง ยืดออก เก็บเข้า แล้วสลับด้าน ยืด เก็บแล้วสลับด้าน ยืด เก็บ ฮะ ไม่อะไร
And now we sway, we just sway, and now we sway, we just sway. Levitating with you,
โอเค
and
ท่าต่อไปเป็น <laughs> ท่าต่อไปเป็น side crunch นะคะ โอเค ทิ้งตัวลง พับขาที่อยู่ด้านล่างนะ ยืดขาที่อยู่ด้านบน
I don't wanna sway.
ดึงมือขึ้นแล้วดึงมาชนกันที่ตรงกลาง ท่านี้สบายแล้ว เป็นการใช้หน้าท้องที่อยู่ด้านข้างเหมือนกันนะคะ
Want to dance in the rain, yeah. I'm tripping on a feeling that ain't going away. I need you right next to me. Take the records to the ceiling, close your eyes and just play. And now we sway, And we just sway. And don't be sway. And we just sway.
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะสลับไปอีกข้างหนึ่ง
I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one.
โอเค พับขาที่อยู่ด้านล่างนะ แล้วดึงขาด้านบนมาชนข้อศอก
Already lost, yeah. My baby, I do. I miss you too many nights. I miss your colorful lights. I think I love you too much. I miss your blueberry eyes. Fine, fine. I play the memories over, over, over. Just tell me, oh my mind. I'm trying to keep it in sober, sober, sober. Oh, simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one.
ท่าต่อไปนะคะ นอนลง
I keep stepping off all times I'm picking up.
แล้วดึงเข่านะขึ้นมาหนึ่งข้าง แตะมือไปที่ใต้ขา โอเค แล้วสลับไปอีกด้านหนึ่ง ดึงไหล่ขึ้นด้วยนะ ถ้าใครดึงไหวนะคะ
Honestly, baby, I can't tell you why we can't be standing by each other's side. I wanna know my true feelings inside. Give me some time. Oh, oh, we'll bring it in a simple, simple, simple minds.
ถ้าใครดึงไหล่ขึ้นมาไม่ไหวก็แตะมือเอาไว้ที่ใต้ขา ก็จะทำให้ดึงเข่าขึ้นมาสูงกว่านิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ใช้งานได้เหมือนกัน แต่ว่าการดึงไหล่ขึ้นมาก็ทำให้หน้าท้องบน activate ด้วย โอเค จากตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะยกขาขึ้นหนึ่งข้าง โอเค แล้วเอามือสองข้างของเราพยายามเอื้อมไปแตะ ดึงตัวขึ้น ขึ้น ขึ้น ลงช้า ดึงขึ้น ลงช้า ไม่เป็นไร ขึ้น ลงช้า แล้วดึงขึ้น สูงสูง ใครได้เท่าไหนเท่านั้นได้เลยนะ ขึ้นได้ไม่สูงไม่เป็นไรนะคะ ดึงขึ้น ทิ้งไหล่ลงช้าๆ ทิ้งลงช้าๆ พยายามทิ้งไหล่ลงช้าๆนะคะ หน้าท้องของเราจะได้ทำงานได้นานๆหน่อย
Coming closer, I can feel it, and I don't know what to
ดึงขาซ้ายลงแล้วสลับไปที่ขาอีกข้างหนึ่ง ถ้าใครใช้ขาขวาตอนแรกก็สลับไปที่ขาซ้ายนะคะ
Want is you. You're coming closer, I can feel it, and I don't know what to do. Oh, baby, what to do?
เหมือนเดิมนะคะ ดึงมือไปแตะ แตะไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ปุ๊ก็แตะไม่ถึงนะคะ แต่ว่าให้ไปสูงที่สุด เท่าที่จะดึงไหล่ขึ้นไปได้แล้วปล่อยไหล่ลงช้าๆ หน้าท้องบนทำงานอยู่เยอะเลย ดึงขึ้นทิ้ง ลง ท้องจะสั่นๆนิดนึง
To you, because lately I've been getting this feeling that you might like me too. Yeah, it's crazy. And just maybe I could take a little risk for you. Yeah. Make my move. Oh, I see you standing there, I just wanna get out of here with you. Oh,
ท่าต่อไปเป็น reverse crunch นะคะ เอามือสองข้างนะ แตะไว้ที่ใต้ก้นนะคะ แล้วดึงเข่าขึ้น ทิ้งลงช้าๆค่ะ
I want your body on my body, don't you see that I'm
ไปพร้อมกันนะคะ ดึงเข่าขึ้น ทิ้งลงช้าๆ ดึงขึ้นใหม่
I don't know what to do. Oh, baby, what to do?
ทิ้งลงช้าๆ ให้หน้าท้องได้ใช้งานเต็มที่นะ
When you look like that, and get you tell that I want this bad. Yeah, I do. I see you standing there, I just wanna get out of here. Oh, baby, I'm with you. Oh, baby, with you. You're coming closer, I can feel it, and I don't know what to do. Oh, baby, what to do?
ศีรษะจะดึงขึ้นหรือว่าไม่ดึงขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าใครรู้สึกเมื่อยก็วางเอาไว้ได้นะ โอเค ตอนนี้นะคะ เข่าอยู่ที่เดิม มือของเราแตะไว้ที่หน้าขา แล้วเดี๋ยวเราจะสไลด์มือไปที่หัวเข่า โอเค ดึงไหล่ขึ้น เบาๆ มือของเราดันไปที่หัวเข่านะคะ แล้วทิ้งตัวลงช้าๆ
Run out of breath, and I don't care if we make a mess.
หายใจออกตอนที่ดึงตัวขึ้น
Just be bonafide. Girl, you got me waking up confused, lost in time. Every moment tastes like summer. Can never get enough. Summer sugar kisses left behind, and I don't wanna fall in love. Just wanna be yours.
มีใครเมื่อยคอแล้วบ้างคะ พยายามดึงไหล่ขึ้นมาเยอะๆนะ
Just be bona fide.
โอเค แล้วจากท่านี้นะคะ ท่าต่อไปเราจะนั่ง
Can we just be bona fide? You're stuck in This situation, let go all inhibition.
กางแขนสองข้างไว้ที่หลังหู โอเค แล้วดึงเข่าขึ้นมาชน โอเค เก็บกลับมาที่เดิม แล้วสลับขา อ่าฮะ
Girl, you got me waking up confused, lost in time. Every moment tastes like summer, can never get enough. Summer sugar kisses left behind, and I don't wanna fall in love, just wanna be yours. Don't wanna be your love. Oh, let's keep it on the low, keep it on the low. 'Cause you know this ain't no love.
โอเค เก่งมากสำหรับวันนี้ค่ะ เมื่อยท้องไหมคะ มาถึงวันที่ 13 แล้วนะคะ กับ Just Start Challenge ของเราก็ดีใจด้วยที่ทุกคนก็เดินทางมาเกินครึ่งแล้วเนาะ ก็อยากให้รักษานิสัยนี้แล้วเราก็ออกกำลังกายด้วยกันง่ายๆต่อไปนะคะ ก็อีกประมาณ 7 วัน จะจบแล้วเนาะ ก็ดูแลเรื่องออกกำลังกายกับปูที่ FITWITHPLANT นะคะ แล้วก็ไปดูเรื่องอาหารกันได้ที่ Vegan Cuisine กับเป้ด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็มีอาหารที่ healthy สุดๆเลย ทำง่ายมากๆที่ Vegan Cuisine นะคะ ก็ subscribe ไว้ทั้ง2ช่องเลยนะ แล้วมาเจอกันวันพรุ่งนี้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ความสม่ำเสมอก็จะค่อยๆสร้างเราคนใหม่ พักให้หายเหนื่อยแล้วมาเจอกันใหม่